คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลโดยระบุ อีโม่งซวยแล้วกรรมตามทันอีโม่งแล้วมีรายงานข่าวด่วนว่าปปช.เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนไต่สวนชุดใหญ่ทำการตรวจสอบไต่สวนอีโม่งกรณีทำแชทหลุดและนำความลับในสำนวนคดีของปปช.ไปเปิดเผยต่อบุคคลภายนอกซึ่งเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญและเจตนาร้ายต่อกรรมการปปช.ด้วยกันเองที่ผ่านมาอีโม่งกลางมาช้านานแล้วเพราะถือว่าเส้นใหญ่เป็นเส้นของอดีตรัฐมนตรียุติธรรมคนสำคัญของประเทศไทยมีฤทธิเดชอิทธิพลมากดังนั้นจึงมีลูกน้องจาก ดี เอส ไอ แฝงเข้ามาทำมาหากินวิ่งเต้นคดีในปปช.จนถูกปปช.ดำเนินคดีและไล่ออกกลับเอาไปดูแลใช้สอยประสานงานอยู่อย่างเดิมก่อนจะเผชิญเวรกรรมเรื่องนี้อีโม่งกำเริบมากพยายามวิ่งเต้นล้มคดีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ซึ่งขณะนี้สังคมกำลังตื่นตัวจับตามองอย่างไม่กระพริบตาแม้กระทั่งกรรมการปปช.ด้วยกันเองก็ตื่นกันหมดแล้วและเรื่องนี้กระเทือนจิตใจประชาชนมากจึงมีการพูดกันเองในกลุ่มปปช.ว่าถ้าปปช.ไม่กวาดล้างตัวเองในที่สุดทหารก็จะกวาดล้างบ้านให้ปปช.แน่
เนี่ยวันนี้เนี่ย รัฐบาลไม่จำเป็นต้องให้ใครชี้นำนะ รัฐบาลต้องคิดได้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์วันนี้คุณดูนะครับ ข่าวเนี่ยประโคมข่าวกันไหมรัฐบาลมีท่าทีไหม นะนักการเมืองต่างประเทศมาตายในประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับ เอออย่างน้อยเนี่ย รัฐบาลโฆษกรัฐบาลต้องออกมาพูดออกมาแสดงความเสียใจออกมานะครับชี้แจงแถลงไขซึ่งมันควรเป็นสิ่งที่น่าจะพึงกระทำ นะครับไม่ใช่วันนี้เนี่ยคุณลองนึกสภาพนะผมพูดผมเปรียบเทียบให้เห็น ว่าสิ่งที่ควรทำโดยไม่มีใครจำต้องไปจูงจมูกรัฐบาลและรัฐบาลทำเนี่ยนะ อย่างนักการเมืองฝ่ายค้านเราเนี่ยผมเปรียบเทียบให้เห็น ไปโดนลอบสังหารที่ประเทศพม่าอย่างเงี้ย คุณคิดว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยเขาจะออกมาแสดงท่าทีไหมเสียใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรืออะไรยังไงไหมโฆษกนะครับฝั่งรัฐบาลฝั่งโน้นจะออกมาพูดไหมหรือ การเสียชีวิตของนักการเมืองฝ่ายค้านหรือใครก็แล้วแต่ก็เสียชีวิตก็เสียชีวิตไปก็คือข่าวธรรมดาทั่วไปในแต่ละวันอย่างเงี้ยมันใช่ไหม ใช่ไหมสิ่งที่มันควรจะเป็นคือมันมันต้องยังไงอ่ะคุณ ใช่ไหม ตำรวจรู้แล้วใครยิงกล้องไทยมันเยอะอืมดีแต่รัฐบาลต้องออกมาขับเคลื่อนนะฮะเหมือนเอ่อคุณ เอ่อสวเนี่ยนะสวที่ลุกขึ้น ถามถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในการลอบสังหารนักการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยสวนะครับ อ่าชื่ออะไรนะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้ นะครับ เอ่อนามสกุลลีลาไพจิตรอ่ะสวัสดีคุณคุณศักดิ์นะฮะสวัสดีคุณพัฒน์สวัสดีคุณสุเชษฐ์นะครับเอ่อก็ออกมามันก็ถูกต้องแล้วเพราะไทยต้องแสดงท่าที มันไม่ได้เป็นข่าว ท้องถิ่นข่าวทั่วไป นะบุคคลสำคัญเนี่ยโดยเฉพาะนักการเมืองเนี่ย นะครับเออและมาตายในประเทศไทยเนี่ยมันต้องแสดงท่าทีกันบ้างมันไม่ต้องสอนเรื่องพวกนี้ถูกต้องไหมไม่ใช่ทุกเรื่องเนี่ยให้สอนไปซะหมดเนี่ย นะครับเออมันก็จะยังไงฮะมันก็จะดูว่า รัฐบาลคิดเองเนี่ย ในหลายๆด้านเนี่ยไม่สามารถคิดเองได้ไง นะครับไม่งั้นเนี่ยวันนี้สวเขาจะออกมาท้วงติงถึงท่าทีของรัฐบาลเหรอว่าโอ้โหทุกเรื่องเนี่ยมันต้องให้ชี้นำหมดมันต้องให้สอนหมดไหมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้จะต้องมาพูดเรื่องรัฐบาลแล้วคุณทักษิณเนี่ย นะครับ จะ ยื่นเชือกยื่นอะไรให้นะมันไม่ได้เกี่ยวนะฮะ คือเวลารัฐบาลเนี่ย จะเป็นรัฐบาลที่มาจากพรรคไหนก็แล้วแต่ พอเข้ามาบริหารเนี่ยนะครับคุณต้องรู้แล้ว ว่าท่าที หน้าที่เป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องรู้แล้ว ว่าคุณต้องทำยังไงบ้าง และเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย รัฐบาลเนี่ย จะไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เรื่องราวต่างๆที่มันเกี่ยวกับภาครัฐเนี่ย ประชาชนเนี่ย จะไม่พูดเลยจะไม่ให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เลยมันก็ไม่ได้ ถ้าวันนี้เนี่ย ฝ่ายค้านไม่ได้เป็นรัฐบาล นะครับพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลเชื่อแน่ครับว่าไม่มีใครมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลแน่นอน ไม่มีใครมานั่งวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยแน่นอนผมกล้าพูดได้เลยแต่วันนี้เนี่ยถ้าคุณอาสามาเป็น รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยต้อง รับแรงวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนให้ได้นะ ไม่ใช่พอใครมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วฟาดกลับอย่างเงี้ยผมมองว่ามันมันไม่หล่อ นะครับ มันไม่ได้แสดงถึงความ ความเป็น คนที่มีอำนาจกุมอำนาจรัฐเอาไว้เป็นรัฐบาลอย่างเงี้ยครับ นะครับ เออ นะฮะ โอ้โหไม่ใช่พอเขาไปวิพากษ์วิจารณ์เราก็ยึดโยงกับรัฐบาลแล้วเราจะไปยื่นเชือกให้เขามันก็ไม่ใช่นะครับ ผมเข้าใจนะ ว่าบางทีเนี่ย จุดยืนเนี่ยนะครับ จุดยืนหรือ status สถานะ ของคุณทักษิณบางทีอาจจะไม่ชัดเจนส่งได้นะส่งด่วนส่งได้นะ นะครับบางทีอาจจะไม่ชัดเจน ประชาชนก็ถามว่าคุณทักษิณในฐานะอะไรคือบางทีอ่ะถ้า คือผมไม่ได้พูดแทนคุณทักษิณนะ แต่ถ้าผมเป็นคุณทักษิณผมจะรู้แล้วว่าผมเนี่ยมีความใกล้ชิดรัฐบาลขนาดไหน ผม status เนี่ย นะในเรื่องของการเมืองเนี่ยผมอาจจะไม่มีสถานะ แต่ผมเนี่ยเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีซึ่งยึดโยงกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโดนแรงกระแทกเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับเข้ามาเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยต้องต้อง concentrate และรับกับมันให้ได้ไง ต้องรับกับมันให้ได้ นะอย่าไปฟาดกลับ อย่าไปฟ้องกลับอย่างเงี้ยมันมันเหมือนกับ วันนี้เนี่ยเรายืนอยู่ฝั่งรัฐบาลแล้วก็เป็นเป็นพ่อของนายกเนี่ยนะมันดูแล้วมัน สำหรับผมนะ ผมว่า ควรจะมีความใจกว้างในเรื่องของการเมืองเนี่ย มากกว่านี้ ประกอบกับท่านเนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีตั้งสมัยสองสมัยใช่ไหม กับการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องขี้หมาผมมองเป็นเรื่องขี้หมานะ อืม นะครับ อืม มันกระทบหมดครับ คุณการครับเรื่องการท่องเที่ยวมาเนี่ยจะเก็บใคร นะครับจะยิงใครจะสังหารใครในประเทศไทย ตอนนี้เนี่ยคุณทำได้หมดอ่ะ เพราะนี่ขนาดสังหารนักการเมืองอ่ะ โอ้รัฐบาลไทยยังเงียบอ่ะบุคคลสำคัญน่ะ นะแล้วนับภาษาอะไรนักท่องเที่ยวทั่วไปที่ตายแบบไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวก็ได้ก็ถึงบอกไงว่ารัฐบาลต้องออกมาแสดงท่าทีให้มันชัดเจนนะครับ เออว่าวันนี้เฮ้ยการเสียชีวิตการลอบสังหารเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ นะครับมันจะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะ เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญนะ มันเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่ไล่ล่ามาจากประเทศของเขาแล้วเสร็จปุ๊บมาสังหารในประเทศไทยมาเสียชีวิตในประเทศไทยมันดูแล้วมันจะนะครับ เป็นสิ่งที่มันกระทบการท่องเที่ยวของประเทศไทยรายได้พอสมควรถ้าเราบอกว่าวันนี้รายได้นะครับหลักเนี่ยที่ดึงเม็ดเงินลง ดึงเม็ดเงินมหาศาลเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยรายได้มาจากการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญไงไม่งั้นทุกอย่างเนี่ยมัน พังทลายหมดอ่ะ มันโดมิโนหมดอ่ะ นะครับมันล้มหมดอ่ะ ใช่ไหม วันนี้ไม่ไม่อยากพูดอะไรให้มันซีเรียสนะแต่ว่าผมเห็นบางสิ่งบางอย่างเป็นคนที่เฝ้ามองในเรื่องของการเมืองเนี่ย นะ ฝ่ายค้านตรวจสอบตรวจสอบไป นะครับ มีสิ่งที่แบบดูแล้วเนี่ย รัฐบาลทำไม่ถูกต้องก็ตรวจสอบไปวิพากษ์วิจารณ์ไป เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้ารัฐบาลทำดีไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์ ถูกต้องไหม status สถานะตำแหน่งคุณทักษิณตอนนี้ก็คือรัฐบาลแหละ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณเนี่ยนะครับมันได้หมดอะตอนเนี้ย ประกอบกับความเป็นผู้ใหญ่ของคุณทักษิณเนี่ยผมเชื่อแน่ว่า คุณทักษิณเนี่ย นะจำต้องกลับไปคิดใหม่ ทบทวนใหม่ถึงคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ จะถูกจะผิด จะครอบงำหรือไม่ครอบงำซึ่งตัวท่านเองเนี่ยยึดโยงกับพรรคเนี่ย มันอยู่ที่ กระบวนการยุติธรรมมันอยู่ที่ศาลตัดสินมันอยู่ที่หน่วยงานหรือองค์กรที่เขาจะให้ความเป็นธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านเองเนี่ย ท่านทักษิณจะครอบงำพรรคหรือไม่ครอบงำพรรค จนนำมาสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในหลายๆเรื่อง ผมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทักษิณ วางเฉย วางเฉย จะงดงามมากกว่าจะดูสวยจะดูหล่อมากกว่า เพราะจะครอบงำไม่ครอบงำเนี่ยฮะถ้ายื่นศาลศาลก็ตัดสินให้ความเป็นธรรม เพราะไม่มีใครหรอก สามารถไปตัดสินได้ ถูกต้องไหมครับ ไปปปชปปชจะเป็นคน ชี้ นะครับจะเป็นคน ตัดสินเอง ว่าคุณทักษิณเนี่ยครอบงำหรือไม่ครอบงำข่าวที่แชร์ออกไปคุณทักษิณก็บอกว่าวันนี้เนี่ย คนที่ตื่นเช้ามาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลด่ารัฐบาลอยู่นั่นแหละ ด่าตัวได้ทุกวันเลย ด่าแล้วไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไง นะครับเออไอ้พวกนี้เนี่ยชีวิตคิดติดลบเดี๋ยวจะยื่นเชือกกันให้สักเส้น <laughs> ผมก็เลยจะบอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยมันเป็นมาทุกสมัยนะครับ มันเป็นมาทุกสมัยมันไม่ใช่เฉพาะ วันนี้มีคนเพิ่งมาวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณหรือหรือคุณหนูอุ๊งอิ๊งเป็นเป็นรัฐบาลแรก นะการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยหรือการวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานรัฐเนี่ย มันเป็นมาโดยตลอด นะครับ มันเป็นมาโดยตลอด กี่สมัยต่อกี่สมัยเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นสิ่งแปลกใหม่ ไม่ได้เป็นสิ่งแปลกใหม่ แต่วันนี้รัฐบาลต้องแสดงให้เห็นโดยเฉพาะคุณทักษิณว่าเฮ้ยไม่ใช่รัฐบาลกูใครแตะไม่ได้ เอ่อลูกสาวเราลูกสาวคนเล็กใครแตะไม่ได้ ไอ้สิ่งวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู ชั้นสิบสี่หรือการครอบครอบงำพรรคเนี่ยมันก็มีกฎหมายครอบอยู่ ในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมีความอาวุโสสูงมีประสบการณ์ท่วมท้นผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครจะมาเก่งกว่าใคร หรือใครจะแตะไม่ได้ แต่เป็นเรื่องของการวางตัว นะครับและสงวนท่าที ต้องรู้ว่าวันนี้เนี่ย status การเมืองเราไม่มี แต่ทุกคนก็รู้แล้วล่ะว่าคุณทักษิณอยู่เหนือรัฐบาล นะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคำพูดของคุณทักษิณนี้รัฐบาลกระเต้งรับเอามาปฏิบัติรับชอบรับผิด ทุกอย่าง นโยบายต่างๆ ทุกอย่าง แน่นอนน่ะเมื่อวานเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งก็ ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ว่าคุณทักษิณเนี่ย ก็เป็นครอบครัวของตัวเองตัวเองก็โตอยู่ในครอบครัวนี้ จะไม่จะไม่ฟัง ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ที่หัวหน้าครอบครัวก็คือคุณพ่อเนี่ย แนะนำเลยมันก็ไม่ได้เขาก็พูดถูกไม่ใช่พูดไม่ถูกนะ อันนี้พูดถูกเลย อะไรที่เป็นประโยชน์ก็เก็บมาใช้เก็บมานะครับ เอ่อ ดัดแปลงเก็บมาอะไรประมาณนี้คือผมไม่ได้เถียงนะ ผมไม่ได้เถียง แต่วันนี้ต้องดู status ความเป็นจริงนะครับว่าในหน้าสื่อการเมืองเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยแทบที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ของประเทศไทยคนปัจจุบันก็ว่าได้แล้วนะ status ในการออกไปหาเสียงลงพื้นที่อย่างจริงจังในหลายๆจังหวัดจังหวัดหนึ่งบางทีก็ สามสี่ เวที อย่างเงี้ย status มันยิ่งกว่านายกตัวจริง อ้าวแล้วคุณเหลียวไปดูนายกตัวจริงนายกตัวจริงทำอะไรกิจกรรมไปเชียร์บอลกับครอบครัวไปเชียร์บอลกับเพื่อน ซึ่งมันไม่ได้เป็นหน้าที่ผมบอกว่าไม่น่าไม่ใช่หน้าที่นายก คุณเข้าใจไหม ไม่ใช่หน้าที่แคนดิเดตนายกที่เราต้องต้องไปแบบ คือมันเหมือนสลับหน้าที่กันเลย คนที่ไม่ได้เป็นนายกตัวจริงโอ้ลงพื้นที่จริงจังปราศัยหาเสียงสวัสดีคุณมนตานะครับสวัสดีปีใหม่เช่นเดียวกันนะฮะ คือมันเหมือนมันสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกัน มันทำให้ บางทีมันก็ มันพูดยากนะ นะ นะครับ บางทีมันพูดยากนะมันทำให้เกิดความสับสนนะ นะครับสวัสดีคุณนวานะครับ มันเกิดความสับสนจริงๆอ่ะ ว่าวันนี้เนี่ย สรุปแล้วใครทำหน้าที่อะไรกันแน่ คนเราถ้าไม่รู้หน้าที่ตัวเองเนี่ยนะครับ นะผมว่ามันแย่แล้วนะ นะครับ พอไม่รู้หน้าที่ คนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาก็ยังไงฮะ เขาก็พยายามวิพากษ์วิจารณ์ว่าการแสดงท่าทีทางด้านการเมืองเนี่ยที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูเนี่ยมันเป็นเพราะการวางตัวของ ของเอ่อคุณทักษิณหรือเปล่า มันเป็นการวางตัวของคุณลูก คนเล็กของคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งหรือไม่ วางตัว มันเหมือนสลับขั้วสลับตำแหน่งกันเลยอย่างนี้เออมันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เราก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มันข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ผสมปนเปกันอยู่ไงสวัสดีนะฮะพี่จันแรมนะครับอืมทีนี้ กลับกลายวันนี้คนที่ใช้อำนาจรัฐแบบได้เต็มไม้เต็มมือจะเป็นคุณทักษิณครับไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งเสียด้วยซ้ำอ่ะ เออนี่ถ้าไม่ติดตำแหน่งเนี่ย นะไม่ได้ระบุว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ยให้ประชาชนตัดสินเองเนี่ย ก็คงต้องตัดสินว่าคนนายกตัวจริงเนี่ยก็คือคุณทักษิณน่ะ ถูกต้องป่ะ เออในเมื่อประชาชนเกิดความสับสนเกิดเครื่องหมายคำถามขึ้น นะ แล้วเราจะไปยื่นเชือกให้เขาเลยเนี่ย ว่าคำถามเยอะเนี่ย เอาเชือกไปสักเส้นไหมชีวิตติดลบ คิดแต่เรื่องลบๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับ เพราะการแสดงอารมณ์ของคุณทักษิณออกมาบนเวทีหาเสียงอย่างเงี้ย คือแสดงให้เห็นว่าคุณทักษิณเครียดนะ คิดมากนะ คุณทักษิณบอกว่านั่งไถ โซเชียลก็เจอแต่โอ้โหคนด่าเจอแต่แบบเนี่ย ขาประจำไม่กี่ไม่กี่คนเนี่ยเจอไถก็เจอด่าก็ใช่สิ เอ ไอ มันจับ พอคุณไปจับเจ้าฟังเรื่องอะไรที่ไปเกี่ยวกับตัวคุณ เอ ไอ จับทันทีคราวนี้ยิ่งไถก็ยิ่งมาละ ยิ่งไถก็ยิ่งเห็นนะ ยิ่งไถก็ยิ่งเห็น เห็นแต่คนด่า แล้ว เอ ไอ เนี่ยมันฉลาด มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เพราะยิ่งไถเจอแต่คนผมถึงบอกคุณทักษิณต้องปล่อยวาง นะ เออ ยิ่งคุณทักษิณพูดไปอาการมันยิ่งออกนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยเครียด แล้วก็พูดกันง่ายๆว่าโอ้โหนี่คนด่าเยอะขนาดนี้ใครไม่เครียดอ่ะในโลกโซเชียลอ่ะ ใช่ไหม นะ นั่นแหละครับยื่นเชือกให้เส้นหนึ่งผมว่านี่แหละมันแสดงถึงว่า ถ้าเป็นมวยเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บทรงไม่อยู่ เก็บทรงไม่อยู่นะ ออกอาการ ออกอาการนะครับอย่างเงี้ยถือว่าออกอาการ เออคนแก่ วัยทองไม่วัยทองไม่วัยแก่นะ นะครับ นะครับ พอมันออกอาการคนก็เริ่มรู้อ่าทีนี้ก็แซะถูกจุดสินะแซะถูกจุดวันนี้คนก็เลยโฟกัสว่าเอาว่าคุณทักษิณกล่องดวงใจคุณทักษิณก็คือลูกสาวคนเล็กคราวนี้ก็ซัดกันใหญ่เลย ใช่ไหม ซัดกันใหญ่เลยกล่องดวงใจลูกสาวคนเล็กซัดกันใหญ่เลย คนนั้นวิพากษ์วิจารณ์กันเจ็บแสบขนาดไหน นายกไม่ใช่ตัวจริงลงพื้นที่หาเสียงปราศัยวันหนึ่งสองสามเวทีแต่นายกที่เป็นตัวจริงดันไปเชียร์บอล เออเยวเยวเยว เออคุณคิดว่า status การเมืองการเคลื่อนไหวการเมืองคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะแทนที่จะไปเชียร์บอลน่ะควรจะไปหาเสียง ส่วนคุณทักษิณเนี่ยคนที่ไปช่วยหาเสียงเนี่ยนะควรจะไปเชียร์บอล